ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าเครื่องตัดหญ้านะครับผมในราคา พันกลางๆนะครับนะ ก็ ให้การ์ดกัน ป้องกันเนี่ยมาใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมนะ แฮนด์ก็กว้างนะครับติไปนิดนึงครับบางไปหน่อยนะครับแฮนด์นะสำหรับแฮนด์ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับเจ้าคล้องสายสะพายนะครับจากเครื่องตัดหญ้าที่เราเคยเห็นตั้งแต่ยุคก่อนจนถึงยุคปัจจุบันตรงนี้ก็จะเป็นคาน เหล็กนะครับแล้วก็ ให้ตัวได้นะเป็นเหล็กปรับหลายๆช่องนั่นเองนะครับแต่เจ้าตัวนี้เป็นฟิกมานะครับเป็น พลาสติกนะครับ ในอนาคต ไม่แน่อาจจะแตกหักได้นะครับแต่ก็ นานหลายปีแล้วครับคิดว่านะ แต่ถ้าจะเป็นเหล็กเนี่ย เครื่องตัดหญ้าพังก่อนแน่นอนนะครับเหล็กจะไม่พังนะครับแต่ตัวนี้ไม่รู้เครื่องตัดหญ้าหรือเจ้าสายสะพายไปก่อนกันนะครับนะ เจ้า เฟืองปลายเนี่ยก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับก็เป็นเหล็กหล่อนะครับ เหล็กหล่อก้านก็เป็นอลูมิเนียมนะอลูมิเนียมแกนก็ ไม่รู้กี่ร่องฟันนะครับไม่ได้นับนะแต่สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ครับผมเพื่อนๆประกอบก็ไม่ยากครับเครื่องคู่มือไม่ต้องดูเลยเพราะว่าคู่มือก็ไม่ได้สอนประกอบนะ มีแค่สอนการใช้งานนะครับ ส่วนเจ้าสายไฟสายคันเร่งนะผมก็จะเดิน ตามรูปในหน้าปกนะ มันก็มาปุ๊บวนมานี่เข้านี่นะครับหรือจะวนไปนี่ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าไปเนี่ยเมื่อกี้ลองละมันตึงไปนะครับแต่ถ้ามาทางเนี้ยจะอิสระ นะครับไม่ตึงนะครับ ส่วน cable tie ก็ให้มา3อันนะครับผมก็ใช้แค่อันเดียวนะพอตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้มั้ง นะมีตัวประคองส่วนตัวอยู่แล้วนะโอเคไปลองใช้งานกันดู เดี๋ยวเราจะไปลองเครื่องตัดหญ้านะฮะ เราก็เติมนะครับครึ่งลิตรนะครับ ประมาณนี้50 ต่อ 1ลองดู กลวยประยุกต์อีกแล้ว กลวยดีๆก็มีนะไม่เอามาใช้ ใส่ไป250 ml ก่อน ก็ใส่ไปครึ่งลิตร500 ml มันก็จะเยอะไปนะ เผื่อใช้ไม่หมดขี้เกียจถ่ายออก อ่ะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องครั้งแรกกันนะจ๊ะ จะเป็นยังไง เนี่ย250 ml ประมาณนี้แหละ on สวิตช์ก่อนเลยนะครับนี่ รอบมันจะรอบสูงนะ รอบสูงแล้วเราก็คลายรอบเพื่อที่จะปรับให้มันรอบต่ำลงแต่ว่ามันต่ำกว่านี้ไม่ได้นะรถ เครื่องจะไม่มีแรงสะดุดนะครับก็ กลับไปที่เดิมเดี๋ยวลองดูใช้ไปสักพักก่อนให้ชั่วโมง run-in มันลองดูเท่าไหร่ on สวิตช์ก่อนเลยนะครับนี่ on สวิตช์ ดึงโช้คนะครับน้ำมัน น้ำมันมา ยังไม่ติดวะ สตาร์ทงั้นก่อน ตัดติดยากว่ะทำไงวะ ทำไม่เป็นด้วย ปกติตัดติดยากงี้เปล่าเพื่อนๆ ตัดแล้ว ตัดแล้ว เอาเครื่องตัดหญ้า ติดครับติด อุปสรรคหลักของเครื่องตัดหญ้านะครับ พอใบไม้หรือเถาวัลย์เข้าไปพันตรงแกนนี่ก็เรียบร้อยหมดทุก ตัวนะครับเดี๋ยวลองใหม่นะฮะ ถือว่าแรงดีอยู่นะครับ เปิดสวิตช์ครับ รอบเดินเบามันสูงไปหน่อยนะพอเรา ทำให้รอบเดินเบามันต่ำลงมันก็ไม่มีแรงนะฮะ เอาใหม่ ประมาณนี้ ได้อยู่นะ โอเค ถือว่าได้อยู่นะ ประมาณหนึ่ง นะครับ ประกอบชุดใบตัดกับตัวเครื่อง เงียบ ใส่แหวนรอง อ่ะไปกันเลย เราตั้งรอบเดินเบาเรียบร้อยแล้วนะ เสียงหวานใช่ไหมครับผม ไหนๆก็มาแล้วหวดซะหน่อย เฮ้ย ชาวสวนทำอะไรกัน นั่งตากแดดไปก่อนนะลูกยังไม่มีที่พัก เฮ้ยเรามีบ่อนะมีปลาด้วยแต่ว่า ยังไม่รู้จะทำไง ถือได้ปลาไปกินนะ โอ้ยหอบ มือชาวสวนสมัครเล่นนะครับผม คุณชลิน โอเค <coughs> ชาวสวนสมัครเล่นครับบอกพักก่อนนะโอ้ย หายใจไม่ทัน นะจ๊ะ
เป๊ปซี่อะโลด
ไป โอ้ยมีแค่ใจไม่ได้นะทำสวนนะ อุปกรณ์มันต้องได้ด้วย โอ้ย มีดนี่เป็นเหล็กแผ่น ตัดขึ้นรูปแล้วมา ถางหญ้าแบบนี้ไม่ไหวแตกหมดนะ เหนื่อยเปล่าครับสับหญ้าไม่ขาด